สวัสดีครับ ผมเฟนเดอร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าของผมนะครับ ซึ่งผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน มายากจัง โอเค อย่างนั้นถุงก็โยนทิ้งไปได้ <laughs> โยนทิ้งไปนู่นเลย โอเค แล้วก็มาดูกันเลย นี่ <coughs> นี่ เป็นไงมั่ง อ่ะส่วนกล่องก็ <laughs> โยนทิ้งไปเหมือนกัน <laughs> โอเค เรามาดูรองเท้ากันใกล้ๆนะคะ เป็นว่าเขาเอาอะไรวัด ไว้เดี๋ยวผมจะตัดก็แล้วกันเนาะ โอเค ทำไมตัดไม่ออกจัง โอเค ตัดออกแล้ว อืม แล้วข้างนี้เขาก็ตัดออกเช่นเดียวกัน ไม่ออก ไม่ออก จะไม่ยอมแพ้ครับ เราจะไม่ยอม แพ้ โอเค ได้แล้ว โอ้ย ได้สักที โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาดูไซส์รองเท้าของผมดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นี่ พอใส่ไป โอ้โห มันจะเห็นว่ามันจะเกินมันหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร โอเค นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันเกินมานิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันพอๆกับไซส์เท้าพ่อมเลยอะ <laughs> นะส้นเท้าพอกับส้นเท้าพ่อเลย <laughs> นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะถามมาอีกนะครับว่า ได้รองเท้ามาแล้วจะเอาไปทำอะไร ก็ก็ใช้เดินไงครับ <laughs> แล้วถามอีกว่าจะเอาไปเดินที่ไหน ก็ผมก็จะใช้ส่วนตัวในบ้านครับ ก็คือจะใช้เดินในบ้านเนาะ ที่มันไม่เปื้อนนะเนาะ แต่สำหรับรองเท้าคู่สีส้มอีกคู่หนึ่งที่ผมใส่อยู่ในปัจจุบัน ผมจะใช้เดินข้างนอก เวลาไปไหนก็ตามถ่ายคลิปลง YouTube อะไรก็เนี้ย ก็ เอ่อปะ ก็จะใส่รองเท้าคู่นั้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ วันในคลิปหน้านะครับ เราจะมาดู รายชื่อของบุคคลที่จะได้รับหมวก My Fender นะครับ เป็นคนแรกของช่อง Yamada Family ที่รับหมวก My Fender จะเป็นใคร เดี๋ยวติดตามคุณชมในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ